ฒนาสานความร่วมมือไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกเยอะมากครับไม่เป็นเรื่องของ การลงทุนไม่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวมีเรื่องต้องสานต่อเยอะนะครับก็ ผมไปนั่นผมก็เป็นครั้งแรกที่ไปศรีลังกานะครับก็ไปบอกเขาบอกว่าแน่นอนครับเหมือนทุกๆประเทศที่ทางผมไปมาก็บอกว่าเราประเทศไทยเราเปิดแล้วเราพร้อมแล้วสำหรับการลงทุนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็จริงๆแล้วที่พูดที่เราพูดน้อยไปหน่อยก็คือว่าเรา ศักยภาพของเอกชน หรือบริษัทใหญ่ๆของประเทศไทยที่เป็นรัฐวิสาหกิจไม่ว่าเป็นปตท.เองก็ตามทีเนี่ยมีศักยภาพสูงที่ไปลงทุนข้ามชาติ ก็มีการพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของเขานะครับความต้องการของพลังงานสะอาด เขาก็มีเยอะครับเขามีเขื่อนอยู่หลายเขื่อนซึ่งตรงเหนือเขื่อนเนี่ยก็สามารถทำ floating solar ได้ นะครับพรุ่งนี้ผมก็เรียนเชิญทางท่าน ซี อี โอ ของปตท.คนปัจจุบัน แล้วก็ ซี อี โอ ที่คนใหม่นะครับแล้วก็บวกท่านประธานด้วยครับมาพบปะพูดคุยว่าจะทำยังไงต่อไปที่จะอาจจะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ปตท.จะลงทุนต่างประเทศนะครับก็มีประเทศอีกหลายประเทศที่ต้องการ เทคโนโลยีของเราที่เราอาจจะมีเยอะกว่าเขานะครับเราอาศัยความสัมพันธ์ที่ดีก็น่าจะสานต่อเรื่องของเรื่องของการลงทุนข้ามชาติได้เป็นอย่างดี นะครับแล้วก็ ก็เป็นข่าวดีด้วยว่าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีนี้ เราจะเปิดการบินไทยก็จะเปิดการมาบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้พนักงาน บนเครื่องก็บอกว่าตอนที่ยังบินอยู่ก็บินก็มีผู้โดยสารเต็มลำตลอด นะครับก็หวังว่าคงจะมีการสานสัมพันธ์ต่อได้นะครับ
ในเรื่องการลงทุนเนี่ยเขามีการร้องขอหรือว่ามีเงื่อนไขหรืออุปสรรคอะไรที่เขายังต้องอยากให้เราช่วย
ไม่มีเลยครับเขาก็ก็ขาดแคลนทางด้านเทคโนโลยีโน้ตฮาวหลายๆเรื่องนะครับเรื่องของการประมงเองเขาก็จะมีการพูดคุยกันระหว่างรัฐบาลรัฐบาลแล้วก็เอกชนเองก็จะเพราะว่าเขามีทรัพยากรทางน้ำที่เยอะมาก นะครับแต่ว่าวิธีการหรือว่าเทคโนโลยีในการจับปลาต่างๆเนี่ยก็ยังมีน้อยนะครับก็เป็นช่องทางที่จะให้เอกชนไทยไปทำได้ หรืออาจจะไปถึงขนาดเรียกว่าตั้งโรงงานผลิต อาหารทะเลกระป๋องที่นั่นก็ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับเดี๋ยวทาง กระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ก็คงไปทำงานกันต่อ ครับ
ท่านนายกครับพรุ่งนี้นะฮะเหมือนจะมีม็อบมาทำเนียบหลายม็อบมาทั้ง แอมเนสตี้เอ่ยกกทเอ่ยทีมูฟเอ่ยฮะบางส่วนก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนิรโทษบ้างเนี้ยเราจะรับมือตรงนี้ยังไงรัฐบาลจะจัดการข้อเรียกร้องเหล่านี้ยังไงครับ
มันยังไม่ทราบเรื่องนะครับนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปถามต้องไปพูดคุยดูก่อนนะครับก็ต้องให้ ก็ต้องรับฟังอ่ะนะครับหน้าที่เราก็ต้องรับฟังว่าเขามีปัญหาอะไรนะครับ
ในการเปิดกว้างที่เรามีเรามีการมอบหมายให้ใครเป็นคนประสานงาน
ยังเลยครับผมไม่ทราบเรื่องนี้เลยผมไม่ทราบจะมีม็อบมาผมไม่ทราบก็ยังไม่ทราบก็ยังไม่สามารถมอบหมายได้ก็ต้องให้ดูก่อนเป็นเรื่องอะไรแล้วจะได้จะได้มอบหมายที่ถูกต้องครับ
ท่านคะที่ว่าเป็นงานเกี่ยวกับเมื่อวานนี้ เหตุการณ์เหตุเกิดไฟไหม้ที่กระทรวงเกษตร
อ๋อท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเองก็โทรไปหาแล้วครับบอกว่าเป็นเรื่องของการไปล้างแอร์นะครับก็ ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองที่ตอนนี้เป็นข่าวคราวอยู่
ก็ไม่อยากจะคิดอย่างนั้นนะครับแต่ขอให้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 พิสูจน์ให้ดีก่อนดีกว่าให้กองพิสูจน์หลักฐานไปดูก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแต่ในเบื้องต้นไม่น่ามีครับ
ในกระทรวงเกษตรเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เกิดเกิดปัญหาเรื่องการทำงานเรื่องอะไรอย่างนี้กันอย่างเงี้ยค่ะอาจหลายคนอาจจะมีการเอาไปโยงกันอย่างเงี้ยค่ะท่านนายก
ก็ก็คำตอบเมื่อกี้ก็คือก็คือคำถามที่ท่านถามมาเมื่อกี้ก็ต้องให้กองพิสูจน์หลักฐานไปพิสูจน์ดู นะครับแต่อย่างยืนยันว่าเบื้องต้นก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นที่น่าสงสัย
ท่านนายกคะมีซุปเปอร์โพลค่ะเรื่องของเงินดิจิทัลค่ะบอกว่าประชาชนเชื่อมั่นว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้แล้วก็รออยู่ ตรงนี้เราจะต้องเร่งรัดไหมคะ
ก็เดี๋ยววันจันทร์อย่างที่ผมบอกก็ไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์ก่อนนะครับผมว่าผมอย่างอย่างที่ผมเรียนผมก็อยากจะเร่งรัดนะครับอยากจะรีบๆทำนะครับ
ตอนนี้ก็คือติดอยู่แค่รอความเห็นจากปปช
ก็คงต้องรอครับเดี๋ยวก็ต้องไปถามว่าจำว่าจำเป็นต้องรอหรือเปล่าด้วยนะครับเดี๋ยวก็ไปดูอีกทีนึงว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยครับเพราะเราเองเราก็อย่างที่ผมเรียนผมพยายามเปิดกว้างให้ทุกๆคนมี มีการแสดงความคิดเห็นเรามีการปรับเอ่อเอ่อ เอ่อ condition ต่างๆที่อยู่ในตัว digital wallet นี้แล้วนะครับ ก็พี่น้องก็คอยอยู่ทราบอยู่ลงเพราะเราพื้นที่เองก็ ก็ก็ได้ยินได้ฟังอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็รัฐบาลนี้ก็มีความเชื่อว่า digital wallet ก็จะเป็น ก็จะเป็นเครื่องจักรอันใหญ่ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของเรานะครับ
ท่านนายกครับถ้าจะฝากคำพูดถึงคนที่รอโครงการอยู่นี้นะ จะบอกอะไรพวกเขา
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดและทำให้เร็วที่สุดครับ
ท่านค่ะจะเป็นเรื่องที่ตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องกางเกงช้างซึ่งมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆของเราแต่ตรงนี้มีผู้ร้องเรียนว่าทำไมทางจีนเนี่ยผลิตเป็นเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งมาขายที่ไทยแล้วก็ต้นทุนอาจจะถูกกว่าเราทำให้เราอาจจะเสียดุลแล้วก็เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ
อืม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของการค้านะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ speed to market ที่ไหนมีโอกาส เขาก็ฉกฉกฉวยกันไป นะครับผมเชื่อว่าเป็นเป็นเรื่องที่เราต้องดูเรื่องเอ่อทางด้านเอ่อลิขสิทธิ์ นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องดูเรื่องว่าความรวดเร็ว ในการที่จะฉกฉวยโอกาสในการทำการค้า ถ้าเราช้าก็มีคนเอาไปทำก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งซึ่งเราเองก็ต้องไปไปไปพูดคุยกันนะครับ
อย่างนี้เราจะมีการวางแผนครับท่านนายกว่าประเทศไทยจะได้มีการมีฐานการผลิตในเรื่องของกางเกงลายช้างเพิ่มขึ้นนะครับ
ผมต้องไปแก้ไขปัญหารากฐานก่อนดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเรามีเราเข้าใจวิธีการทำการตลาดหรือเปล่า นะครับแล้วก็เรามีการปกป้องเรื่องลิขสิทธิ์อะไรเหล่านี้หรือเปล่านะครับอย่างอย่างที่บอกครับวันนี้มันก็เป็นไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ ใหม่ในวงการค้าหรือวงการธุรกิจนะครับตรงไหนมีโอกาส ก็มีผู้ที่ฉกฉวยโอกาสนั้นนะครับ ถ้าเกิดช้าก็เสียโอกาสไปนะครับมีเหมือนเหมือนหลายๆเรื่อง ที่เราที่เราอาจจะช้าอาจจะทำยังไม่ทันใจนะครับหลายเรื่องเราเราก็ต้องเร่ง นะครับอย่างเช่นเรื่องเรื่องผมผมเชื่อว่าเรื่องเรื่องวีซ่าฟรีเรื่องการยกระดับพาสปอร์ตของของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราเป็นผู้นำในงานที่ทำตรงนี้เราก็ฉกฉวยโอกาสนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่เยอะขึ้นเยอะมากนะครับการที่เราต้องทำต่อไปไม่ว่าเป็นเรื่องของ aviation upgrade ต่างๆนานาที่เราต้องทำกันเนี่ยซึ่งจะมีการประกาศในเร็วๆนี้ผมเชื่อเป็นการฉกฉวยโอกาสในการที่เราจะต้องเป็นผู้นำทางด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้ นะครับอันนี้มันก็เป็นปัญหาเล็กๆแต่สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานในภาพใหญ่ว่าการทำงานเราต้องมีความว่องไว นะครับเราต้องมีการคิดให้เร็วนะครับทำให้เร็วแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติสูงสุดครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ